สวัสดีครับผมวันนี้นะครับเราจะมาแกะของแถมที่แถมมากับโทรศัพท์ POCO X3 NFC นะครับ อันนี้เป็นน่าจะเป็นของเล่นแหละ ผมก็ไม่รู้หรอก ผมจะมาลองแกะซื้อมาตั้งนานและยังไม่ได้แกะเลย วันนี้เราจะมาแกะกันนะครับ มาเรามาแกะกัน
One, two, three, come on!
เอามันมี สติกเกอร์ติดไว้ ตุ้ม น่าจะเป็นรูบิกหรือเปล่า ผมไม่รู้นะครับ มันก็มาอย่างนี้เลยนะครับ ต้องมาประกอบอีกทีนะครับ อันนี้ก็จะมี คู่มือมานะครับผม คู่มือก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เราก็มานั่งประกอบเอานะครับ ต้องมาเสียเวลาประกอบอีก ยังไงวะกูเนี่ย แวว มันก็น่าจะต้องแยกอย่างนี้นะครับ แล้วก็มาประกอบได้ไหมว่าเนี่ยกูคือหลักๆมันก็จะมีสีเทาสีขาวนะครับ แล้วก็มีไอเนี่ย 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 หลักๆก็มีอยู่5ชิ้นนี้นะครับ2ก็คือว่าเอาไอสีเทากับสีขาวเนี่ย ทางด้านนี้นะครับ มาวางกันอย่างนี้นะ ประมาณนี้นะ แล้วก็เอาไอแท่งนี้นะ เอาไหนก่อนวะ อันนี้ยัดใส่ไปก่อน นะครับ เหมือนกันป่ะเนี่ย น่าจะเหมือนกัน นะครับ ยัดใส่เข้าไป อุ้ย นี่ ทางด้านนี้นะครับ ทางรูอย่างนี้นะครับ ยัดเข้าไปอย่างนี้นะครับ แล้วก็ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็เอาไอ้นี่ไปล็อกนะครับ เสียบลงไป ล็อกก็จะเข้าไปประมาณนี้นะครับ ปึ๊บ มันทีละข้างก่อนก็ได้นะครับ ก็กดไปให้สุดนะครับ มันก็จะได้ประมาณนี้นะครับ อันนี้อันแรกนะครับ ก็อันนี้อันที่สองนะครับ อุ้ย ถ้าเกิดเอาไปให้เด็กๆเล่นมันก็จะใช้ความคิด ช่วยพัฒนาสมองเด็กจะได้เหมือนกันนะครับ ก็กดไป นะครับ กดไปให้สุดนะครับ ก็จะได้มาประมาณนี้นะครับ เมื่อกี้ผมอาจจะต่อผิดนะครับ เวลาต่อเนี่ยเราต้องดูให้ตรงนี้มันอยู่ ทางด้านเดียวกันนะครับ แบบนี้เลยนะครับ ให้มันอยู่ทางด้านเดียวนะครับ แล้วเราก็จับยัดเข้าไปนะครับ จะต่อผิดนะครับเราก็เอาไอ้ตัวเนี้ย ดันมันออกนะครับ ก็ถ้าต่อเสร็จก็ได้ประมาณนี้นะครับ เราต่อเสร็จแล้วอันที่หนึ่งนะครับ แล้วเราก็มาต่ออันที่สองนะครับเราก็จับ เหมือนกันนะครับสีเทานะครับ แล้วก็สีขาวนะครับจับชนกันให้เหมือนในรูปเลยนะครับมันจะหันอย่างนี้นะครับ แล้วก็อีกอันก็ ยังไงวะ อย่างนี้นะครับเมื่อจับได้แล้วก็ อุ้ย เสียบประมาณนี้นะครับ แล้วเราก็ ยัดอันนี้เข้าไป นะครับ จับมันยัดเข้าไปก็จะได้ลักษณะอย่างนี้นะครับ แล้วเราก็มาทำอันที่สามนะครับก็คือว่าจับอย่างนี้นะครับ แล้วก็ อย่างนี้นะครับ วางลักษณะอย่างนี้นะครับเหมือนในรูปไหม นะครับสีเทาสีขาวสีขาวสีเทานะครับ ก็ประมาณนี้ แล้วเราก็เอา สีเทาสีขาวนะครับตัว A นะครับมา วางลักษณะน่าจะอย่างนี้แหละ นะครับ แล้วก็สีเทา สีขาว สีเทาก็จะประมาณนี้ ขาวก็ ให้ดูล็อกมันตรงกันนะครับ ก็จะประมาณนี้ถ้าไม่ผิดนะก็ดูให้ล็อกมันตรงกันนะอันนี้คู่กับอันนี้เหมือนกับประมาณนี้นะครับ นะอันนี้คู่กับอันนี้อันนี้คู่กับอันนี้แล้วก็ข้างล่างก็ต้องให้มันคู่กันนะครับ อันนี้เหมือนกันนะครับอันนี้คู่กับอันนี้อันนี้คู่กับอันนี้แล้วก็ข้างล่างก็ให้มันคู่กันอย่างนี้นะครับแล้วเราก็จับตัวนี้ใส่เลยนะครับ ประมาณนี้ใส่ทีละอันก็ได้นะครับเอามาออกมาใส่ก่อน ใส่เสร็จก็ กดมันหน่อยนะครับ ก็ประมาณนี้ ดูให้ดีนะครับ อย่าใส่ผิดใส่ผิดแล้วมันเอาออกยากนิดนึง ก็กดเข้าไปนะครับ นี่ได้แล้ว ทางนึง อีกทางหนึ่งก็ทำเหมือนกันนะครับ ก็ดูให้ตรงล็อกนะครับ ข้างล่างด้วยนะครับอย่าลืมดูข้างล่าง มันต้องสลับสีกันนะครับ สีเทากับสีขาวนะครับ อย่าให้มันอยู่คู่กันนะ ถ้าเกิดอยู่คู่กันแสดงว่าเราใส่ผิด เมื่อใส่แล้วเนี่ย เราก็ พลิกอีกด้านนะครับ พลิกอีกด้านนะครับ แล้วก็ ใส่นะครับ เหมือนเดิมนะครับ แม่อีกอันนะครับ เสร็จแล้ว อุ้ย <laughs> จะมาตกม้าตาย โอเคนะครับ นี่นะครับ ก็น่าจะเสร็จแล้ว ไม่มีอะไรนะครับ มันก็ น่าจะเป็น ลูบิกหรือเปล่าไม่รู้นะครับ ก็เล่นได้ประมาณนี้นะครับ ก็ช่วยเสริมทักษะนะครับ อันนี้เป็นของที่แถมมาจาก POCO X3 NFC นะครับ ผมได้ตัวนี้ตัวแถมมานะครับ เพิ่งจะมาแกะให้ดูนะครับ แล้วก็มาประกอบ ให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ อันนี้ของแถมก็จะประมาณนี้นะครับ นี่มือในภาพ ก็ประมาณนี้นะครับ ไม่มีอะไรมากของเล่นธรรมดาให้ลูกๆเล่นนะครับ โอเคครับ ส่วนคลิปนี้ ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมกันนะครับ ฝากเพื่อนๆช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ผมด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ บ๊ายบาย